ฝันเห็นชายชรา เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ท่านจะมีความรู้สึกหมดแรงนะครับ หรือว่าถอนใจเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมากนักนะครับ เหมือนอยากจะอยู่นิ่งๆ แล้วก็เฝ้าดูสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นไปก่อนแล้วค่อยหาวิธีนะครับในการ แก้ไขนะครับ ในการ กำจัดนะครับให้ปัญหาต่างๆหมดไปนะครับ ท่านอาจจะคิดว่าช่วงที่ผ่านมาท่านได้ทุ่มเทอะไรลงไปมากมายนะครับ แต่ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ รวมถึงการประเมินสถานการณ์ที่ท่าน เผชิญอยู่นะครับ ก็ จะอยู่ตรงไหนของจุดสำเร็จนะครับ ว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ หรือว่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ เพราะว่าความสำเร็จนั้นนะครับ มีอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มานะครับ ต้องรอเวลาอีกสักเวลาหนึ่ง ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ คนรอบข้างนะครับ จะรู้สึกว่าตัวท่านแอคทีฟมากกว่าเดิมนะครับ มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆให้ราบรื่นให้สำเร็จไปด้วยดีนะครับ ท่านอาจจะได้รับมิตรภาพใหม่ๆนะครับ ในที่ทำงานรวมถึงนะครับ อาจจะในสายงานเดียวกันกับท่านนะครับ หากมีปัญหาเรื่องงานในชีวิตก็ยังสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานได้บ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มากนักนะครับ ด้านการเงินนะครับ ท่านอาจจะต้องระวังนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายไว้บ้างนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่าพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูงดังนั้นนะครับ หากไม่ประหยัดไว้ก่อนนะครับ อาจจะเกิดปัญหาเงินช็อตได้อีก ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความกดดันและความตึงเครียดสูงมากนะครับ เริ่มรู้สึกนะครับถึงความเหนื่อยล้ากับสิ่งต่างๆ ที่ประเดประดังเข้ามาในชีวิตนะครับ ท่านจะมีอารมณ์อยากจะพักยาวๆนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปัญหาต่างๆนะครับ หลายอย่างเข้ามารุมเร้าท่านหนักหนาสาหัสสำหรับ ท่านนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะว่าบทสรุปของมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ท่านคาดคิดนะครับ ท่าน ทำงานส่วนที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือในเรื่องของเอกสารนะครับต้องรอบคอบอย่างมากนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดแล้วก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะเบี้ยวได้นะครับจากบันทึกที่เราบันทึกไม่สมบูรณ์นะครับหรือว่าการจ่ายเงินล่าช้านะครับส่งผลให้การเงินของท่านมีปัญหาตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้เป็นระยะเวลาที่ตึงเครียดและก็ต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นในตรงนี้ขอให้ระมัดระวังด้านสุขภาพนะครับอาจจะไม่สบายหรือเจ็บป่วยได้ในช่วงนี้มีแนวโน้มนะครับที่จะมีคำพูดจากคนรอบข้างหรือคำพูดจากคนรักที่ทำให้ท่านสูญเสียความรู้สึกนะครับตรงนี้ก็ ต้องปลอบประโลมกันนะครับตรงนี้ก็ ให้ระวังนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับอาจจะมีปัญหาไม่สบายหรือเจ็บป่วยได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับแนวโน้มคำพูดวาจาของคนรอบข้างหรือคำพูดของที่ละทำให้ท่านเสียอกเสียใจก็เป็นได้นะครับดังนั้นก็ควรใจเย็นนะครับและอย่าเพิ่งโต้ตอบนะครับเพราะว่าถ้าโต้ตอบ ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าจะยิ่งทำให้ปัญหา ยาวขึ้นนะครับแล้วก็บานปลายอีกต่างหากนะครับสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับให้ระมัดระวังนะครับเรื่องการเสียความรู้สึกจากคนรักโดยไม่คาดคิดมาก่อนซึ่งจะทำให้ท่าน เริ่มวิตกกังวลนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับคนรักนะจะเป็นอย่างไรนะครับใครนะครับจะมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ หากยังเป็นโสดนะครับก็ ตรงนี้ก็ มีโอกาสนะครับที่จะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยถูกใจนักนะครับหรือว่ามีโอกาสพบรักนะกับชาว ต่างชาติ เลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข7หมายเลข12หมายเลข14และหมายเลข1ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข1หมายเลข7หมายเลข12และหมายเลข14